สวัสดีครับ ผมกำชัยแสนงาม ชื่อเล่นตองครับ ขับรถ All New Isuzu D-Max Highlander สองประตูครับ ก็อยากได้รถปิกอัพมาใช้สักคันนะครับ ไม่เคยมีรถเป็นของตัวเองมาก่อน ฟังคนแนะนำเยอะครับ ก็มาเจอพี่เขาแนะนำ Isuzu
ด้วยความที่ว่าเราใช้รถ Isuzu อยู่แล้วบอกมันอยู่ในใจอยู่แล้ว ทั้งประหยัด ทั้งทน <laughs> ขนาดคนพาลองยังยังชอบรถรุ่นใหม่ออกมาเลย
มันโดนใจครับ แค่เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ก็กินใจผมไปเกือบครึ่งแล้วครับ ผมว่ารถคันนี้มันมีเสน่ห์ ลองไปนั่งข้างในแล้วนี่ feel มันเหมือนรถเก๋งมากเลยครับ มันนิ่ม มันนิ่งเหมือนรถเก๋งเป๊ะเลยครับ อัตราเร่งแซง เหยียบบนถนนที่แบบยาวๆเนี่ยโอ้เหยียบมันครับอันนี้สำหรับรถคันนี้ออกแบบมาได้ สุดยอดลงตัวมากครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า นี้ เรื่องเดินทางไปไหนเนี่ย แม่แกก็เป็นคน เมารถตั้งแต่ออกรถคันนี้มา แม่นั่งกับผมนี่ ไม่เมาเลยครับ
นั่งสำบายดีเนี่ยบ่วินบ่เวียนบ่อ้วกบ่คลื่นไส้ไปเที่ยวไปหยังได้
เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ แต่ก่อน ถ้าจะซื้อ ของเยอะๆขนาดนี้นะครับ ต้องคิดแล้วคิดอีกครับ เพราะมันเอาไปไม่ได้ครับ ต้องยืมรถญาตินะครับ พอตอนนี้มีรถตัวเองแล้วสบายครับ ไม่ได้ไปยืมรถใครแล้ว เรื่องแคปเรื่องภายในครับ รถคันนี้กว้างมากครับ มันจุได้เยอะครับ ผมขับรถครั้งแรกอะครับ ผมก็จะพะวงเรื่องถอย แต่พอมีกล้องแล้วไม่พะวงเลยครับ ขับได้สบายเลยครับ พอมีรถปิกอัพคันนี้บรรจุได้เยอะกำไรก็เพิ่มขึ้น มันก็มีเงิน เก็บเยอะพาน้องๆ ไปแข่งฟุตบอลสบายเลยครับ ไปแข่งที่ไหนพาไปได้ตลอดประหยัดน้ำมันด้วย ก็รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจครับ เห็นเด็กๆได้มาเล่นกีฬาซ้อมบอลใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็อยากให้ พัฒนาน้องๆไปในทางที่ ถูกต้องด้วยครับ คือไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งไม่ดีก็พอแล้วครับ แค่นี้พอแล้ว อยากแนะนำนะครับ เพื่อนๆคนไหนหารถใช้อยู่ หรือเป็นรถคันแรกของตัวเอง ผมฝากไว้ในใจคุณคันนี้ครับ All New Isuzu D-Max Highlander พลานุภาพ